ผมยืนตรงนี้ ไม่เกี่ยวกัน เอาเจ้าหน้าที่ทำงานครับ ไม่รู้ เจ้าหน้าที่ทำงานทำไปเลยครับ ทำไปเลยทำไปเลยไม่ต้องมาเกี่ยวเพิ่ม มีควายก็ไม่มี เพราะบตรสั่งว่าเพื่อนี่ควายก็ไม่มีกัน มืดมืด ตั้งด่านตั้งอะไรด่านอะไรไอ้ ควายก็ไม่มีกล้วยก็ไม่มี
มีอะไรมีอะไรนะ
ปลายก็ไม่มี
มีอะไรนะ มีอะไรครับผม
จับตาครับจับเลย จับเลยครับจับเลย
มีอะไรครับมีอะไรครับ
ไม่ผมมาดูดูครับ
คุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
ปีปี
ผมชื่อสมพรครับ
ปีปีมาเลย
สมพรนามสกุลอะไร
มาเลย
นามสกุลชูแสงครับ
โอเคโอเคไป
ปีปีมาเลยนะ
เอาจับเลยครับจับเลย
ก็เลิกด่านแล้วซึ่งก็ด่านตังบนนู้นเลยนะ
ผมกับท้ายตรงนู้นผมไม่เกี่ยวกัน
ไล่เพื่อไฟไม่มีเลยเดียว
ก็ด่าน
แล้วในควายอ่ะ
แล้วก็เลือกด้านแล้วที่นั่น
ก็เลิกแล้ว
เหล็กเดียวเหล็กเดียวผมมากับตรวจผมเดี๋ยวเดียว
แล้วมีไฟไหม้เลยนี่มีแบงค์ไหมไฟ
ไม่มีแล้วแต่ควายไม่มี
ไม่มีเวลาหนูแป้งก็มีพร้อม
เดี๋ยวแคปดันมันนั่นแหละเต้นมาเต้นรู้ไหมครับ
แล้วผมตรวจเหล็กเดียวนี่ผมเหยียบผมมา
ใครเรียก
นี่แหละ
ต้นยืน
เหล็กเดียวเรียกผมมาตรงนี้ผมไม่ได้จอด
ไปถึง
ก็ไม่ได้เรียกก็ไม่ได้เรียกครับ
ไม่ได้เหยียกปื้อเลยเรียกเหยียก
คุณยืน
แล้วเรียกตำรวจเรียกก็มีอำนาจเรียกก็มีอำนาจตรวจ
ก่อนหวานนี่ผม เรียกไม่ปลื้อกับเรียกได้
เออซึ่งว่ากลวยก็เก็บด่านก็เก็บ
ก็ไม่ว่ากันเก็บครับผมไม่ว่าครับ
เป็นไงอ่ะ ทำไมอ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไรต้องไปมีปัญหาอะไรมี
เออ ที่เป็น
ไม่ได้มีปัญหาผมยืนตายเฉยๆนี่
มีปัญหาอะไรนี่ผมอยากถามนี่
ผมไม่มีปัญหาอะไรผมยืนตายเฉยๆเพราะบตรสั่งเลยว่ามีตรงด่านตรงไหนตายไว้
ปีกับ
ฟังผบตร
นะคุณไอ้นั่นคุณนาที่
โอเคนะเอาเอา
เอา
ตรวจสอบคุณตรวจสอบให้ถูกต้อง
เอาเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่ใช่ว่าได้ตึงทำไปตามหน้าที่
โอเคโอเคเอาเอา
แต่ชื่ออะไร
เตือนนั่น
โอเค
นะแต่ชื่ออะไรนะแต่ชื่ออะไร
ชื่อสมพรชูแสงครับ
ปีบัตรใช้ปีบัตร
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ทะลัง
บ้านอยู่ถลางนะครับ
ใช่
เออ
เออเพื่อเพื่อทำเพื่อเราทำเพื่อ
ผมท้ายเบื่อ
มาคุณขอดูบัตรประชาชนมา
เอาบัตรประชาชน
บัตรประชาชน
นั่น
บัตรประชาชนบัตรประชาชน
ยศอะไรครับ
ครับผม
ข้อบัตร
รอยตีครับ
รอยตีครับได้ครับ
เอาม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 า
บัตรประชาชนไป
ทุกคนตรวจได้ครับขอดูบัตรประชาชนครับ
ได้ได้ได้
เออ
นะ
ได้ครับตรวจได้ครับ
เดี๋ยวผมทำประวัติให้เดี๋ยวผมทำ
เออ
ผมผมมาแต่เลยนะ
ประวัติไว้ให้ ไม่ไม่
ไม่
แม่
ทำถ่าย
ไม่ไม่ผม
ไทยนะ
ผมถ่ายบัตรผมถ่ายบัตร
ผมผมต้องท้ายครับ
แม่ไทยนะครับผม
ถ่ายด้วยถ่าย
ไม่ได้ครับไม่
แม่ไทย
ต้องถ่ายต้องถ่ายเลยครับ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไทยไม่ได้ครับ
ถ่ายได้ครับถ่าย
ไหนไหน
ผมแม่ไทยผมแม่เลยทำไมไทยไทย
เอาเลยผมต้องตรวจสอบประวัติบุคคลนะ
เอาถ่ายถอดประวัติ
ไม่ไม่ต้องตรวจ
อ่าไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ตรวจไม่ได้
ได้ครับได้ครับผมได้ครับได้ครับได้ครับขณะผม
ได้ครับได้ได้ได้ครับได้
เอาได้ไหนนะ
ปฏิบัติหน้าที่ครับผมได้แน่
ได้แน่ครับ
ครับได้ได้
เดี๋ยวเดินเดินเว้ยเออ
เออ นะ
เอาเลยครับ
เออ
ผมต้องเอาตรวจสอบประวัติบุคคลนะครับ
เอาเลยครับ
เออ
นะ
ครับ
เออ
อ่านะ
เอาเลยครับเลย
เออ
ร้อย
ร้อยตำรวจตี
อ่า
ร้อยตำรวจตี
เออ
อ่า
ร้อยตำรวจตีเมืองภูเก็ต
เมืองภูเก็ต
เออครับผม
ครับผมเคยโรงเรียนไปไล่คนเลวที่
กับดาบตำรวจ
ลองลองเลยครับ
ผู้ผู้
ลองไปเลย
ลอง
กำกับ
ลองไปเลยลองไปเลยชอบ
เลยครับลอง
ครับเอาเลยครับ
ชอบคนลองเรียนอ่ะชอบชอบมากลองเรียนเพื่อ
ผู้ ผู้การผมลงเคยโรงเรียนไปแล้วผู้การ
ลอง เออ
ก็ไม่ผือก็ไม่ผือ
ตรวจเลยของผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เออไม่ เออครับผมครับผมครับ
เออ
นายสมพรนะ
คุณ
ผมพร
ถูกแสงนะ
สมพร
จูแจ้งครับ
เออโอเค
เออ
ไป
เอาไป
ไปไป
เออเดี๋ยวผม
เออนะ
ผมลงถูกด่านเลยใจด่านไหนไง
ไม่พื้อไม่พื้อ
เออดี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 
ผมได้
ครับไม่พื้อ
ดี
ถูกด่าน
แต่ว่าอย่ามาก่อกวน
ดีดีดี
ครับ
แล้วกัน
อย่ามา
ไม่
ครับ
ก่อกวนถ้าถ้าถ้าคุณก่อกวนถ้าอยู่ในคลองไอ้ได้ผม
ก่อกวนผมยืนอยู่ เออถ้าผมก่อกวนจับเลยครับ
แล้วผมจับอยู่แล้วผมจับอยู่แล้ว
ได้
ผมก่อกวน
จับอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
เพราะว่าด่านมันเลิกแล้วถ้าด่านด่านยังไม่เลิกผมโดนโดนผมเนี่ย
จับเลย แต่เดี๋ยวผมมันแคบแต่เดี๋ยวมันผมไม่ได้ลง
ไปไปไป
เออมา
เรียกมา
ไอ้ไอ้มาบ่ใครไอ้มาครับไอ้มา
ครับผมลงถูกด่านครับ
เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน
มาไอ้มาไอ้มา
ลงมาเลยลงมาเลยเดี๋ยวผม
ครับครับ
ไอ้เกรียงไกรไทยอ่อน
เออเก่งใจแต่อ่อนไม่ติดคุกอยู่แล้ว ว่าว่าว่าเก่งใจแต่อ่อนกันแล้ว ว่าจะติดคุกครับ โอเคนี่ก่อนนะครับ อืด